แรชฟอร์ดแลกโอซิมเฮนเอาไหมทุกคน จากแหล่งข่าวของ Talk Sport นะครับได้รายงานนะครับว่านาโปลีเนี่ยยินดีนะครับที่จะส่งวิคเตอร์โอซิมเฮนเนี่ยมาแลกกับมาร์คัสแรชฟอร์ดของเรานะฮะถามว่าทำไมถึงแลกเพราะว่าวิคเตอร์โอซิมเฮนก็มีปัญหากับสโมสรนาโปลีเหมือนกันครับกับประธานกับผู้จัดการทีมไม่ต่างจากมาร์คัสแรชฟอร์ดที่มีปัญหากับทีมเรานั่นคือผู้จัดการทีมอย่างพี่เจ๋งรูเบนอโมริมนะครับก็ต่างคนต่างมีปัญหาก็แลกกันที่ หนึ่งหนึ่ง <laughs> ก็มาแลกกันครับนะฮะจะดีไหมก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าต่างคนต่างเอาตัวมีปัญหามาแลกกันแต่ซึ่งแน่นอนว่าแรชฟอร์ดไม่ยินดีที่จะเล่นให้แมนยูแล้วส่วนโอซิมเฮนก็ไม่ยินดีที่จะเล่นให้นาโปลีแล้วฉะนั้นก็สลับขั้วกันเลยแล้วกันนะครับอย่างน้อยเนี่ยโอซิมเฮนมันยินดีที่จะเล่นให้แมนยูแน่ๆเพราะว่ามันเป็น เด็กผีครับนะฮะอย่างที่โอเดียอิกาโลเด็กเก่าเรานะฮะที่เราเคยคว้ามาตอนยืมตัวนะครับบอกว่ารุ่นน้องอย่างโอซิมเฮนเนี่ยเป็นเด็กผีตั้งแต่เกิดครับอ่ะเพื่อนๆว่าไงฮะแลกกันดีไหมนะครับสำหรับแรชฟอร์ดโอซิมเฮนนะฮะถ้าใครอยากแลกก็บอกพี่มาหน่อยครับถ้าใครไม่อยากแลกก็บอกเหตุผลมาครับเดี๋ยวพี่รออ่านจะไป